ตลอดเวลาโดยที่จะไม่ให้รถมันไปซ้ายไปขวานะครับ ถ้าคือเขามีข้อแม้ว่ามันต้องมีเส้นประ มีเส้นขาวถึงจะจับ ได้ แต่ถ้าถนนไม่มีเส้นขาวนั่นก็จะไม่สามารถกะระยะทางได้โอกะ ว่ารถต้องอยู่เลนไหน <laughs> มันไม่ให้รถออกนอกเลนเลยนะครับ บด เขาท้าของเขานะครับเนต้าวี2ตัวใหม่ เห็นไหมครับ ยอดเลยนะครับ บังคับเลี้ยว ออกนอกเลนอัตโนมัตินะครับ จะสังเกตว่ารถมัน จะพยายามไม่ออกนอกเลนมันจะพวงมาลัยมันจะดิ้นเอง พวงมาลัยมันจะพยายามให้รถวิ่งในเลนนะครับถ้ามันเห็นไหมขยับเองละ ป๊าด <laughs> ไม่ออกนอกเลนจริงเลย <laughs> ไม่ออกนอกเลนนะครับเห็นไหมครับนั่น ดีเว้ยของเนต้าวีสุดยอดเลยนะครับเห็นไหม เราสามารถปล่อยมือได้เลย นะครับนั่นดูนะนั่น <laughs> รถไม่ออกนอกเลนเลยนะครับ อยู่ในเลนตลอดเลยนะครับนะเห็นไหม <laughs> เฮ้ยวน <laughs> ท่าเว้ย นี่นะฮะ ระบบ เขาเรียกว่าระบบอะไรนะรถมา ระบบไอ้ป้องกันรถออกนอกเลนอัตโนมัตินะครับ